<laughs> ไม่เป็นไร นายทั้งคู่พยายามช่วย
<laughs> เราคงต้องหาต่อไป
ใช่ ได้ยินไหมนั่นเสียงปีศาจพับพับบูกี้ ฉันไปดูหน่อยดีกว่านะ ผีจริงๆด้วย มันยังเป็นปริศนาอยู่ ต้องเรียกทุกคนมาซะแล้ว สกาย ชูมา มาเชล มาที่สนามด้านหลัง ขอโทษนะที่ปลุกอีกครั้งหนึ่ง แต่ฉันอยากให้ เฮ้ มาเชลล่ะ ผีจับเขาหรือเปล่า เขาอาจจะยังหลับอยู่ ดูที่บ้านหมาของเขาเถอะ
ไรเดอร์ ดูสิ
ผีเหรอ
มันไม่ใช่ผี
นั่นมาเชล
หวัดดี เลิกถึงมาเชล
นายจะไปไหน ทุกคนดูเหมือนตอนนี้มาเชลกำลังละเมออยู่ และตอนนี้เขากำลังละเมอเล่นสเก็ตบอร์ด ไม่ดีแน่ เชส ไปเร็ว ตอนตื่นไม่เห็นเล่นเก่งอย่างนี้เลย <laughs> มาเชลนี่ไรเดอร์ตื่นเร็ว เชส ใช้ zipline
ความคิดแจ๋วโอ้ zipline ได้ตัวแล้ว หลุดไปแล้ว
ซูมาลงไปที่ท่าเรือ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมอยู่นี่ ว้าวท่าสุดยอด โอ้โอ
ฮะ ฮ่า <laughs> เมื่อกี้ฉันฝันเพี้ยนๆว่าฉันกำลัง <gasps> โต้คลื่นบนวาฬ ว้าว ช่วยด้วย โอ้โอ
เกาะแน่นๆ ห่วงยาง
ฮึบ
ไม่ต้องห่วงมาเชลนายปลอดภัยและตื่นแล้ว
ตกลง ขอบใจซูมา ว้าวว้าวว้าว ไม่เป็นไร ไรเดอร์ เชส มีอะไร
เรารู้เลยว่าปีศาจพับพับบูกี้เป็นใคร
ใคร
นายไง นายเดินละเมอมาตลอด
เดินละเมอเหรอ มีหน้าตอนเช้าถึงได้รู้สึกปวดขาจัง
ไม่ต้องห่วงมาเชล แม้แต่ตอนที่ลุงหมา Paw Patrol มีปัญหาพวกเขาแค่ร้อง
หรือกรน
ให้ช่วย